อ่าสวัสดีนะครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็มาอัปเดตต้นรองเท้านารีนะครับ ก็จะมีพวก อ่าเหลืองตังนะครับแล้วก็ขาวสตูลนะครับแล้วก็ อ่าจะเป็นพวกเหลืองกระบี่สองต้นนะครับครับวันนี้นะครับหลังจากที่เราทำการปลูกมาได้สักระยะหนึ่งประมาณเกือบเกือบ อ่าอาทิตย์หนึ่งอ่าประมาณนั้นแล้วกันนะครับ ก็เจอสภาพอากาศแบบ อ่าไม่ค่อยมี แสงสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากจะเป็นฝนนะครับ ตกติดต่อกันมาเนี่ยค่อนข้างที่จะ อ่า สองสาม วันติดนะครับแต่ว่าอ่าต้นไม้ของเราเนี่ยก็ยังอยู่รอดดีนะครับ ก็เป็นอ่าตัว วัสดุปลูกนะครับก็จะใช้พวกตะกร้าตัวนี้นะครับสาเหตุที่ต้องใช้ตัวนี้เพราะว่าอ่าหนึ่งเนี่ยมันเรื่องของราคาถูกสองเนี่ยมันมีรูระบายมากนะครับเพราะว่าผมคิดแล้วว่าถ้าใช้กระถางพลาสติกปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ อ่ามันไม่มีรูระบายน้ำนะครับ ที่ที่รอบด้านนะครับคิดประมาณนี้นะครับก็อาจจะทำให้มันเกิดความชื้นที่สูงนะครับแล้วก็อ่าใช้ถ่านด้วยนะครับภายในนะครับก็ดูดความชื้นค่อนข้างที่จะดีนะครับปัญหาที่พบนะครับก็จะมีอ่าในเรื่องของใบช้ำนะครับก็อาจจะมีการตกกระแทกของหยดน้ำที่รุนแรงนะครับก็ทำให้เกิดใบเสียหายนะครับ สำหรับอ่าต้นที่มันเหลืองอย่างนี้ก็อาจจะเกิดจากอ่าไม้ อ่าที่ได้มาเนี่ยระบบรากมันมีน้อยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ดูภาพรวมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่าโอเคอยู่นะครับค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยอ่าผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆชมไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับว่าอ่าวิธีการปลูกในลักษณะที่ผมศึกษามาจากอ่าทางยูทูบนะครับ อ่าหรือจากแหล่งผู้รู้นะครับก็บอกว่าใช้วัสดุที่โปร่งๆเนี่ย อ่ามันได้ผลอย่างที่เขาพูดไหมนะครับก็เดี๋ยวอัปเดตต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เอ่อยังมีฤดูฝนอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับแล้วก็เราไม่มีหลังคา พลาสติกใสนะครับที่ป้องกันพวกอ่าหยดน้ำที่ตกแบบรุนแรงนะครับแล้วก็อ่าความชื้นที่มาสะสมที่ตัวในกระถางนะครับมันไม่มีตรงนั้นนะครับก็ไม่เป็นไรครับสู้ต่อไปนะครับโอกาสที่มันจะมีชีวิตรอดเนี่ยมากน้อยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวค่อยมาตีเป็นเปอร์เซ็นต์การรอดกับการไม่รอดนะครับไว้พบกันใหม่ครับเพื่อนๆครับ